สวัสดีครับ ผมลูกพี่เมฆครับ
สวัสดีค่ะ ยูกิเด็กยูค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pro League Talk รายการที่จะทำให้คุณรู้ลึก
รู้จริงและทันเหตุการณ์
ในทุกเรื่องค่ะที่เกี่ยวกับ Free Fire Pro League Season หก Presented by dtac
อ่ากลับมาอีกครั้งครับพี่ยูหลังจากผ่าน mid season การแข่งขันที่ดุเดือดเผ็ดมันแบบสุดๆไปเลยครับ
ประเด็นหลักๆเลยนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ย ก็คือเรื่องของ Mid Season ที่เพิ่งจบกันไปค่ะ แล้วรวมถึงครึ่งหลังนะคะ ของรอบ Regular Season แบบออนไลน์ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ ไม่พูดไม่ได้ค่ะกับสายมูทีมนี้ค่ะ <laughs> Magic Esport นั่นเองค่ะ คว้าตำแหน่งแชมป์นะคะ ของ Mid Season ได้เป็นที่สำเร็จได้เงินรางวัลไปนะคะ รวมมูลค่า หนึ่งแสน บาทนั่นเอง เขามากับเลขนำโชค เจ็ดสิบเก้า อีกแล้วค่ะ
ครั้งที่ สอง ก็ เจ็ดสิบเก้า คะแนน และ mid season เป็นแชมเปี้ยนก็
ค่ะ
เจ็ดสิบเก้า คะแนน แสดงว่าเลขเจ็ดเก้า
อืม
ของพวกเขาเนี่ยน่าจะเป็นเลขมงคลและนำโชคสำหรับพวกเขานะครับครับ
<laughs> แต่ว่าอยากจะรู้ค่ะพี่เมฆค่ะว่าอะไรคือแจกุล อืม
กุญแจ
กุญแจ เออ <laughs> อะไรคือกุญแจความสำเร็จนะคะ
อืม
ที่ทำให้พวกเขาเป็นแชมป์ได้ทั้งที่จริงๆแล้วเขาไม่มีเลยสักบูย่าเดียวค่ะในการแข่งขัน
ต้องทำความเข้าใจกับวิธีการเล่นเขาหน่อยนะครับ เล่นเหมือนในลีกเป๊ะๆ
ค่ะ
การเข้าทำมาในช่วง
อา
phase ท้ายๆ การยิงมาในช่วง phase ท้ายๆ ตัวอันดับเองเนี่ยติด top ตลอด
อ
มีแค่เกมืสุดท้ายเกมเดียวในวัน
ม
mid season เนี่ยที่เขาไม่ได้เข้าไปติดในช่วง top ห้า หรือ top หก นะครับ
อาใช่
คะแนนเนี่ยจากเกมแรกเกมสอง ผมมองว่าคะแนน kill เขามีติดไม้ติดมือตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าเขาได้ได้ทิมไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงในวงสุดท้าย
ค่ะ
ด้วยความมาตรฐานแล้วก็ stable ตลอดเวลา หก เกมที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้คะแนนเขาอยู่เหนือกับทีมอื่น ดูอย่างเช่น ซี จี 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 เป็นต้นตามมาเป็นอันดับสองนะครับ แต่ว่าคะแนนเนี่ยเขาไม่ได้เก็บแบบ stable มาโดยตลอด แต่มาได้ Booyah ในเกมท้าย เกือบจะคว้าเป็น double Booyah แต่ไปโดนดับฝันโดย Attack All Round เสียก่อนถ้า ซี จี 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 คว้า Booyah ได้ในเกมสุดท้ายเขาจะสามารถทำได้และเป็นแชมป์ mid season คะแนนอันดับเนี่ยเขาอยู่ที่ สี่สิบสี่ คะแนน kill อยู่ที่ สามสิบห้า เท่ากันกับของ ซี จี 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 เลยคะแนน kill แต่อันดับดีกว่า สอง คะแนน
จะว่าไปก็คือแอบเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็น่าจะเป็นที่เจ็บใจด้วยถ้าเกิด ซี จี พลิกกลับมาชนะได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเขากลับขึ้นมาชนะเขาจะแซงนะคะ ทีมอย่าง Magic Esport แค่คะแนนเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือคะแนนแรงนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้คือเขาแพ้ด้วยแต้มแค่ สอง คะแนนคือ เจ็ดสิบเก้า ต่อ
ใช่
เจ็ดสิบเจ็ด น่ากลัว
รอบ final เนี่ยผมบอกเลยนะว่าพลาดไม่ได้สักเกม
แต่ไหนๆพูดถึง ซี จี จี กับ เอ เอ แล้วมาพูดกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกเขาถึงได้พลาดกันไปนะ เพราะว่าจริงๆอย่างตัว ซี จี เองเนี่ยก็เกือบจะได้เกมที่หกแล้วนะ E Arena ด้วย จะดันไปปะกันแหมกับ เอ เอ ก่อน แล้วก็ดันแบบเลยจบอันดับกันไปทั้งคู่เลย
ด้วยความที่ E Arena เนี่ยต้องเดินทางค่อนข้างที่จะไกลมาจากบริเวณตรงกลาง map จากบราซิเลียนะครับวิ่งมาแล้วมันมาบรรจบกับการ
อืม
fight อยู่ใกล้ๆกับป้อมที่อยู่ระหว่าง ซากเครื่องบินกับตัวทุ่งหญ้านะครับเขาเคลียร์ตี้แรกได้แล้ว พอเคลียร์เสร็จเขาก็พยายามจะขึ้นไปเก็บของบนป้อมปราการตรงนั้น ซึ่งในการ fight เนี่ย Attack All Around เขาเห็นพอดีแล้วเขาดันเข้ามา มันทำให้ไม่สามารถมี position ในการเคลื่อนที่ในการต่อกรกับ Attack All Around ได้ Attack All Around กระหน่ำด้วยระเบิด แล้วก็ขึ้นไปปิดบัญชีทำให้ eArena เนี่ยจบตรงนั้นไป สุดท้ายเนี่ย Attack All Around เคลื่อนที่มาจากบริเวณที่ยิง eArena กระเถิบมาต่อ แล้วมารอยิงใน fight สุดท้ายกับ ซี จี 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 ซึ่งในช่วงต้น fight อ่ะดูเสียเปรียบด้วยซ้ำเสียเปรียบให้กับ ซี จี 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 ด้วยซ้ำแต่ เจ แอล เอ็กซ์ ใน fight เนี้ยคิดว่าเป็น key man สำคัญที่สามารถทำให้ Attack All Around พลิกกลับมาแล้วก็เอาชนะทางด้านของ ซี จี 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 ไปได้
ที่เริ่มรายการมาเรามีทั้งหมด หก แมตช์ถูกไหมคะน้องๆ สอง แมตช์แรกอะคว้าไปแล้ว double Booyah ไปแล้วสำหรับ พี ซี ซี หรือว่า Peacock Club นั่นเอง คือพวกเขามีแววมากๆเลยนะคะสำหรับการเป็นแชมป์ของ Mid Season แต่ว่าอยู่ดีๆก็คือพุ่งแรงแผ่วปลายจ้า
Peacock Club เสียผู้เล่นถึง สาม คนและเหลือเพียงคนเดียว แต่ชุบชีวิตกลับมาได้หมดเป็น สี่ คน Free Fire Blue Wave ชลบุรีมาปะทะพอดีทำให้ทางด้านของ Peacock Club เอาชนะไปได้และเก็บ kill ไปได้เป็นกอบเป็นกำ ตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้เขามีแรงฮึกเหิมในการเล่นต่อเนื่องนะครับ ไปจนถึงเกม สอง มีน้องใหม่อย่างอ่ะน้องจีเมโลอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการเล่นระดับแรงกดดันวันเดียวเนี่ยพอเริ่มเกม สาม เกม สี่ เริ่มมีการปะทะกันในช่วงต้นเกมมากขึ้นสำหรับ Peacock Club มันทำให้เขาเนี่ยพลาดในช่วงต้นเกมบ่อยครั้ง แม้ว่าจะแก้สถานการณ์กลับมาได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วการเดินเกมมันเปลี่ยนแปลงไป เขาคิดว่า สอง เกมแรกเขาดี เขาไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไร แต่ทีมอื่นไม่ดีทีมอื่นแก้ไข
อื ม เขาก็ต้องแก้ ทีมไหนที่ไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะเรายังมีของจริงของพวกเรากันอยู่ค่ะ นั่นก็คือ Regular Season ในครึ่งหลังนั่นเอง แอบเป็นห่วงแล้วก็ค่อนข้างแบบเอาใจช่วย สอง ทีมนี้เป็นพิเศษนะ สอง ทีมที่ยูกิพูดถึงคือ EVOS กับ FW นะคะ ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีไม่เข้าเป้า จบอันดับ เก้า กับอันดับ สิบ หรือว่ายังจะลองแผนอยู่ หรือยังจะลองเล่นอะไรอยู่ ทำไมอยู่ดีๆ คือแบบจะเก็บทุกอย่างไว้ final ทีเดียวเลยไหม
ถึงกับเกาหัวรอเลย
ถึงได้เป็นแบบเนี้ยใช่มัน
คำตอบเนี่ยเกาหัวรอเลย คือจะบอกว่า
มันยังไงอะ
EVOS กับ
อืม
เอ ดับเบิลยู พลาดอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ตัวลีกที่มันแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ทุกทีมมันสามารถชนะกันได้หมดนะครับพี่ยู EVOS เองปะทะกับใครก็ดูเสียเปรียบ รวมถึง เอฟ ดับเบิลยูจริงๆในลีกเนี่ยปะทะกับใครค่อนข้างจะเก็บได้สบายๆ
อืม
โดยเฉพาะช่วงต้นลีก แต่พอมาช่วงนี้เนี่ยอย่างเกมวัน mid season เนี่ยเราเห็นเลยว่า สอง เกมแรกเนี่ยสู้ใครไม่ได้เลยแล้วก็ไม่สู้เลยด้วยพยายามจะห่นีมันกลายเป็นว่าโดนเขาไล่ยิงแล้วเขาก็เก็บออกจากเกมไปอย่างรวดเร็วแม้ว่าเกม
ใช
สาม จะมาคว้า Booyah ได้ก็ตามนะครับ
อืม
แต่ว่าด้วยคะแนนที่เกมอื่นมันทำไม่ได้เลยอ่ะ EVOS เองมักจะในอดีตมักจะเข้าจุดที่สวยๆ อ่านวงเนี้ยบๆ เข้าไปนั่งรอ defend ทำไมเขาถึง
ใช่
defend ได้แบบสมบูรณ์แบบ เพราะว่าใน meta ก่อนๆหรือใน patch ก่อนๆในการแข่งขันก่อนๆเนี่ยการวิ่งเข้าไปหาเขาในจุดต่างๆ มันต้องใช้การเดิน แล้วก็การใช้ทรัพยากรอย่าง ice wall ปักปักปักเพื่อจะถึงตัว EVOS ถูกไหมครับ ใน patch นี้เองเนี่ยการใช้รถมันมากขึ้น เขาไม่ได้ปัก ice wall แบบนั้นแล้ว แล้วเขาไม่แทบจะไม่เสียเลือดเลยกับการเข้าชีต EVOS เพราะว่า หนึ่ง มิชาเป้าไม่ล็อกแน่นอนในการขับรถและรถแรงขึ้น
อา
ตัว damage ที่แม้ว่าจะยิงโดนก็โดนเบามาก คือระหว่างขับรถสามารถพันยาไปในตัวได้ ระหว่างที่เขาพุ่งเข้าหา EVOS ในจุดที่ดีเนี่ยเขาแทบไม่เสียเลือดเลย และมันเป็นการทิมที่แบบบางครั้ง EVOS โซนตรงนั้นเพียงคนเดียว และถ้าทิมก่อนแล้ว EVOS ตายก่อน หนึ่ง คน สี่ต่อสาม สี่ต่อสอง ย่อมเสียเปรียบแน่ๆใน meta นี้ เพราะว่าทุกคนมันเก่งหมดแล้วในลีกเรา
พอพูดถึงทีมใหญ่ๆกันมาเนี่ยมาพูดถึงทีมน้องใหม่กันบ้างดีกว่าแต่ชื่อไม่ใหม่นะคะ Delta X ค่ะเป็นน้องใหม่ที่ทำผลงานได้ดีเลยนะในรอบที่ผ่านมาคือเป็นที่น่าพอใจมากๆเลยทำผลงานได้น่าพอใจมากๆเลยค่ะอยากรู้ว่าดูจากแนวการเล่นของเขาที่ฟอร์มเขามาแล้วเนี่ยแรงแล้วเนี่ยใน
อืม
Mid Season เนี่ยคิดว่าฟอร์มเนี้ยจะช่วยหรือว่าเป็นประโยชน์กับพวกเขาที่ทำให้ครึ่งหลังนะคะของ Regular Season เนี่ยมันพลิกกลับมาเป็นดีได้ไหมคะ
เขาแรงขึ้นเรื่อยๆจริงๆ อย่างอย่างใน mid season ก็มีหนึ่ง Booyah แล้วก็อยู่คะแนนกลางๆ
อา
เหมือนเป็นคู่ปรับกับ EVOS Phoenix ในซีซั่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ EVOS Phoenix Delta X และก็ทางด้านของ ซี พี ซี สามทีมนี้อาจจะได้พบเจอกันบ่อยหน่อย น้องใหม่เขาไม่ได้กลัวใช้พี่ใหญ่เป็นโล่ด้วยซ้ำไป ไอ้ตรงนี้เนี่ยทีมใหญ่จะแก้กันได้หรือเปล่า
อืม
หรือเราจะเห็นทีมน้องใหม่เขี่ยบรรดาทีมเต็งๆตกรอบก็เป็นได้
ดีค่ะทุกคนคะเพราะไม่ว่ายังไงก็อย่างที่ยูกิบอกบ่อยๆค่ะมันคือผลประโยชน์ของคนดูแล้วก็คนเชียร์อย่างพวกเรานั่นเองค่ะความสนุกสุดมันแบบนี้นะคะติดตามกันได้นะคะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะในการแข่งขันของเรา Free Fire Pro League Season หก Presented by dtac นั่นเองค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะกันไว้ด้วยทั้งสองช่องทางเลย YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ Garena Free Fire Thailand ค่ะรวมไปถึง Free Fire Esports TH นะจ๊ะสำหรับวันนี้ค่ะยูกิเด็กยูค่ะและ
ลูกพี่เมฆครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามนะ